จ้าสวัสดีจ้า
Keep bleeding love.
ไม่เคยเป็น ต้องมากอดเลย ต้องมากอดเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจ้ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้น้องแคท
ไปงานมาไปออกรายการวูดดี้
ไปออกรายการ
จะเรียน acting ด้วย
มาเมื่อเช้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้
สวัสดีสวัสดีแหม
น่า
ไปเอาทำ
ไบร์ทอย่า
จำเนื้อได้
กันบ้าน
มาตกตะลึงในความงามของ
แล้วค่ะวันนี้น่าจะจำเนื้อ
ทำ
กูน่ะ
แล้วก็จะฝึก
กันบ้าน
เอ๊ะจ้ะ
อารมณ์มาล่วงหน้าก่อน
อันเมื่อวานนี้ที่แบบติวติวเลยไป
ไป
ค่ะ
ก็ให้มันแบบ
ได้ค่ะ
ฟิตๆนะไม่ต้องร้อง
ค่ะ
ร้องเหรอ
ไม่ได้ร้อง
เห็นอยู่ๆก็พูดขึ้น ไปกันไปกัน
พ่ออย่าลืมจำท่าครูคิมให้ด้วยนะ
อ่ะ อันที่แบบติวไว้เมื่อวานนั่นแหละก็แบบไปเอามาให้มันปึ๊กๆให้ลองปึ๊กๆไปฟังบีทแบบบีทดีๆ
ครูบิวบอกของแคทให้ผมเลย
หืม
ครูง้อ
โซ่
บอกน้องแคทอะไรน้องจะบอกน้องแคทได้ยังไงก็ต้องซ่อมของตัวเองของใครของใครเจ
อ๋อแบบเมื่อวานใช่ไหมครับ บาย ถ้าจะให้กำลังใจกันขนาดนี้
อะไร
ตายแล้วฉันดูเยาว์วัย
น่ากลัวไป นี่ ไปทำกันบ้านตัวเองที่บอกเมื่อวานเลยไปคิดมา ใจเปล่า
ง่วงนอนแล้วครับ
ฮะ
ง่วงนอน
เออนอนนอนซะนอนเยอะๆนะแล้วก็ผักให้ห้อยน้ำลายยืดไปนะ
<laughs>
ใช่ เอ๊ะวันนี้วันอะไร
ถ้าจะให้กำลังใจขนาดนี้นะเพื่อน
วันที่เท่าไหร่
เจอกันตอนเที่ยง
พุธใช่ไหม
แม่บอกแล้วรักเพื่อนขนาดไหน
สู้ๆเด้ออีนางเด้อ
พฤหัส
เดี๋ยวเก็บของก่อน
โอเค
พี่ไอ้
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
เอ่ยคำเพียงใดไม่กล้าเผยคำตามเอ่ยสุนทรวจี
สบายไปนอนดีกว่า
โซ่เจอกันปีหน้า
วันนี้เราจะเรียนเรื่อง improvise เราจะสอนเด็ก improvise กันด้วยล่ะ
เออ
พูดให้สร้อยเศร้าเล่น
โอ้ย
จะได้ไม่ทำผิดอีก
ยิ่งเป็นเด็กเรียนดีอยู่ ยิ่งเข้าใจง่ายอยู่
เดี๋ยวพวกฉันก็เหนื่อยวันศุกร์กันอีก
ถึก
อ่ะเร็ว